เทคนิคการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษสำหรับใครที่ใช้ปรินเตอร์ Canon นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ดูคลิปนี้ครับปรินเตอร์ Canon จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จี สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่มีหน้าจอแบบนี้นะครับ อาการของเขาคือหมึกไม่ออกนะครับ หมึกมันขาดสายแบบนี้เห็นไหมครับ เรามีวิธีล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับ หลายๆคนอาจไม่รู้วิธีนี้นะครับ กดเปิดเครื่องขึ้นมารอให้เครื่องขึ้นเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้เครื่องขึ้นเลขหนึ่งแล้วนะครับ แบบนี้นะเห็นไหมกดปุ่มรูปเครื่องมือครับ ให้อยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้ กดบวกไปให้เจอเลขสิบนะครับ มันจะเป็นไฟบนนะ ถ้ากดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ กดใหม่นะ แบบนี้นะครับผม จากนั้นดูด้วยนะครับ น้ำหมึกต้องเหลือมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ต้องเหลือมากกว่าครึ่งหนึ่งนะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นการชาร์จน้ำหมึกนะครับ พอเรากดแบบนี้เป็นเลขสิบรูปเครื่องมืออยู่อยู่บนเลขหนึ่งกดปุ่มถ่ายเอกสาร ตรงนี้นะครับ เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงหรือแบบพิเศษนะครับ มันจะทำการไล่น้ำหมึกหรือดูดน้ำหมึกเนี่ยครับให้เข้ามาในตัวตลับนะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเลยนะครับ แต่หมึกต้องเหลือเยอะนะ หลังจากที่เขาล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเขียวค้างนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำหมึกนะครับ ผมเห็นไหมครับ วิ่งเข้าเต็มสายนะครับ จากนั้นเรามา print test ดูนะว่าสีมันจะออกหรือเปล่านะครับ วิธี print test ก็ไม่ได้ยากใส่กระดาษเข้าไปนะครับ ทุกขั้นตอนเราไม่ได้ต่อเข้าคอมนะ เราใช้ผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปเหมือนเดิมกดปุ่มรูปเครื่องมือ ให้อยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นกดถ่ายเอกสารสีดำครับ เขาก็จะทำการปริ้นเช็คออกมาดูเดี๋ยวเรามาดูว่าหัวพิมพ์นะครับ มันจะออกไหม เหตุผลที่น้ำหมึกไม่ออกเพราะว่าหมึกมันไม่วิ่งเข้าไปที่ตลับนะ นี่ครับ คราวนี้หัวพิมพ์ก็ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ